ในส่วนของระบบจำนวนจริงนั้นเนี่ย ต้องรู้เรื่องอะไรบ้างครับถึงจะไปทำโจทย์สู้เพื่อนข้างนอกได้และข้างในได้นะครับหนึ่งครับ มันคืออะไรวะก่อนดีกว่า ต้องไปรู้ว่าระบบจำนวนจริงขอบเขตในการครอบคลุมระบบจำนวนเนี่ยในส่วนของระบบจำนวนจริงครอบคลุมจำนวนอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวพอไปถึงม.6 มันจะมี ระบบจำนวนที่ใหญ่กว่าจำนวนจริงขึ้นมาอีกก็เรียกว่าจำนวนเชิงซ้อน นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนม.6 นะครับทีนี้เดี๋ยวพอเราดูขอบเขตของระบบจำนวนจริงเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำได้ครับคือการแก้สมการ การแก้สมการ สมการที่เขาจะฝึกให้เราแก้จะมีอยู่ พวกดังนี้พวกแรกคือสมการที่เป็นพหุนาม ส่วนใหญ่เราจะแก้สมการพหุนามกำลัง3กำลัง4กำลัง5สูงสุดไม่เกินกำลัง5เพราะว่ากว่าจะหาตัวประกอบเจอมันก็เสียเวลานะครับส่วนพหุนามกำลัง2ก็คือสมการพหุนามกำลัง2ที่มีกำลังสูงสุดเป็นกำลัง2อ่ะเขาไม่สอนเราแล้วเพราะว่าเขาสอนเราตั้งแต่ตอนม.ต้นให้แยก2วงเล็บนึกออกไหมอันนั้นสมการพหุนามกำลัง2นะครับนี่คือสมการชุดแรกที่ต้องแก้ได้นะครับ2ครับสมการที่ติด ค่าสัมบูรณ์ สมการที่ตัวแปรติดค่าสัมบูรณ์แก้ยังไง นะครับแก้ยังไงทีนี้ อธิบายนิดหนึ่งในส่วนของ การแก้สมการพหุนามกำลัง3กำลัง4กำลัง5มันมีเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้การแก้สมการนั้นเร็วขึ้น เครื่องมือนั้นเรียกว่าทฤษฎีเศษเหลือ ไม่รู้เรียนถึงหรือยังที่โรงเรียนน่าจะถึงแล้วมั้งเพราะว่ามันผ่านเลยมานานแล้ว แล้วที่โรงเรียนขึ้นจบตรรกศาสตร์หรือยังครับ ยังอยู่ตรรกศาสตร์ใช่ไหมงั้นตอนนี้คือที่เรียนเพื่อเรียนล่วงหน้าใช่ไหมโอเค ทฤษฎีเศษเหลือจะนำมาช่วยในการหาตัวประกอบของการแยก สมการพหุนามรู้จักสมการพหุนามไหม สมการพหุนามคือสมการที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม นะครับเป็นจำนวนเต็มแล้วถ้ากำลังสูงสุดเป็นอะไรเราก็เรียกพหุนามสมการพหุนามนั้นตามกำลังสูงสุดเช่น 3x กำลัง2ลบ 5x บวก7เท่ากับ0สมการนี้กำลังสูงสุดคือกำลัง2ใช่ไหมครับ ก็เรียกสมการพหุนามกำลัง2เนี่ยสมการพหุนามกำลัง2เดี๋ยวมันก็มีวิธีแก้สมการพหุนามกำลัง2ของมันย้อนหน่อยได้ไหมอันนี้ก่อนตอนม.ต้นการแก้สมการพหุนามกำลัง2ทำไงครับวิธีที่1ถ้าแยกวงเล็บได้แยกถูกไหมครับ แยกวงเล็บได้แยกวิธีที่2ครับ ถ้ามองเกิน20วิหรือเกิน15วิแล้วยังมองไม่ออกว่าแยกยังไงทำยังไงครับ ใช้สูตร ใช่ไหมครับใช้สูตรเลยสูตรคือ x เท่ากับอะไรครับลบ b บวกลบรากที่2ของ b กำลัง2ลบ 4ac ส่วนอะไรครับ 2a นี่คือแก้โดยใช้สูตรเลย อันที่3ครับ ส่วนที่3ถ้าสมการพหุนามกำลังสองนี้ไม่มีอะไรครับไม่มีค่าคงตัว ดึงตัวร่วมครับ หลักๆก็มีอยู่3วิธีนะครับมีอยู่3วิธีถ้าเอาแบบที่4แบบที่4ไม่มีละอันนี้มันเป็นพหุนามนะครับหลักๆจะเจออยู่3ลักษณะเท่านั้นเอง นะครับ ก็ ดูตามประสบการณ์ของตัวเองแล้วกันถ้าแยกวงเล็บได้ก็แยกเลยถ้าดูแล้วเกิน15วิ20วิดูไม่ออกเลยว่าแยกตัวเลขอะไรดีใช้สูตรเลยนะครับและสังเกตนิดหนึ่งถ้าสมการพหุนามนั้นไม่มีค่าคงที่ก็ดึงตัวร่วมซะแล้วก็แก้ได้เข้าใจคำว่าดึงตัวร่วมไหม ยกตัวอย่างเช่นสมการพหุนามนี้ไม่มี7เป็น 3x กำลัง2ลบ 5x เท่ากับ0มีตัวคงตัวไหมไม่มีค่าคงตัวใช่ไหมดึงตัวร่วม x ออกเลยจะเป็น 3x ลบ5เท่ากับ0เพราะฉะนั้นจะแก้ได้เป็น x เท่ากับ0หรืออะไรครับ หรือ 3x ลบ5เท่ากับ0ทันไหมคะ โอเคไอ้ตรงนี้คือในส่วนของอะไรครับในส่วนของย้อนกลับไปในอดีตการแก้สมการพหุนามกำลังสอง ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ เป็น 3x กำลัง5ลบ 7x กำลัง3บวก 2x บวก9เท่ากับ0เลขชี้กำลังของตัวแปรทุกๆตัวเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนเต็ม โอเคนะครับจำนวนเต็มบวกนะครับ ตรงนี้ก็คือ x กำลัง0จำนวนเต็ม0ด้วยนะครับเอาละ เลขชี้กำลังทุกตัวเป็นจำนวนเต็มบวกไม่นับค่าคงที่นะเอาละ กำลังสูงสุดคืออะไรครับ5เรียกว่าสมการ พหุนามกำลัง5ซึ่งต้องแยกได้กี่วงเล็บ5วงเล็บ วงเล็บบางวงเล็บอาจจะซ้ำกันก็ได้ นะครับซึ่งการแยกเป็น5วงเล็บนี้เนี่ยเพื่อให้คูณกัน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 เท่ากับ0เนี่ยเราจะได้แยกแต่ละส่วนว่าเป็น0จะได้แยกแต่ละส่วนแต่ละส่วนว่ามันเป็น0เพื่อไปแก้ต่อได้เนี่ย ตรงนี้จำเป็นต้องใช้ทฤษฎีเศษเหลือ ซึ่งทฤษฎีเศษเหลือที่เราจะใช้เดี๋ยวเราต้องฝึกกันวันนี้นะครับ แต่เวลาเราใช้จริงๆทฤษฎีเศษเหลือมันจะช้า ไม่ทันกิน นะครับเราจะใช้เครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งครับเอามาใช้แทนทฤษฎีเศษเหลือแต่ทฤษฎีเศษเหลือก็ต้องเรียนนะครับก็ต้องเรียนไอ้ทฤษฎีเศษเหลือช้าเอาตรงนี้มาช่วยครับหารสังเคราะห์ เดี๋ยวก็จะฝึกหารสังเคราะห์กัน มันก็จะเร็วขึ้น นะครับมันก็จะเร็วขึ้น ทันนะครับ งั้น ในบทนี้ครับ สิ่งที่ต้องทำให้ได้เพื่อผ่านบทนี้คือเดี๋ยวไปดูขอบเขตของระบบจำนวนจริงกันว่าขอบเขตมันถึงไหนยังไงกันแล้วก็ต้องแก้สมการเป็น นะครับแก้สมการที่เป็นพหุนามนะครับกำลัง3 4 5อะไรว่าไปแล้วแก้สมการที่ติดอะไรครับที่ติดค่าสัมบูรณ์นะครับ ต่อไปครับ ขอบเขตอีกส่วนหนึ่งครับที่ต้องทำได้ในบทนี้คือการแก้ อสมการ การแก้อสมการไม่ยากครับ รูปแบบการแก้อสมการช่วงต้นเหมือนแก้สมการเลย ต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปของวงเล็บคูณกันให้ได้ก่อนมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับศูนย์ก่อนทำให้เป็นวงเล็บคูณกันก่อน นะครับ ซึ่งแก้สมการต้องแก้สมการอะไรบ้างครับแก้อสมการที่เป็นอสมการพหุนาม กำลัง3 4 5ก็ว่าไป และแก้อสมการที่ติดค่าสมบูรณ์ เหมือนกันขอบเขตมีเพียงแค่นี้เองครับบทนี้ งั้นเดี๋ยวเราเดิน ทางกันเลยนะโอเคจะเลคเชอร์อะไรก่อนเชิญได้เลยครับทฤษฎีเศษเหลือกันก่อน เดี๋ยวจะเอามันไปใช้ในการช่วยแก้สมการทฤษฎีเศษเหลือ ทฤษฎีเศษเหลือเนี่ยว่าด้วย การกระทำของจำนวนในรูปของการหาร นะครับ ฟอร์มของการหารเช่นลองดูเป็นตัวเลขแบบธรรมดาสามัญก่อนยังไม่ต้องเขียนในรูปของ พหุนามหรือยังไม่จำเป็นต้องเขียนในรูปตัวแปรเช่น9น้อยไป22หาร3เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ7ใช่ไหม บวกอะไรครับ1ส่วน3ใช่ไหมเอาละแต่ละตำแหน่งเราเรียกว่าอะไรกันตำแหน่งนี้เราเรียกว่า ตัวตั้ง อันนี้เรียกว่าตัว หาร ไอ้ตรงนี้เรียกว่า ผล หาร ไอ้ตรงนี้เรียกว่าเศษไอ้ตรงนี้ก็เรียกว่า ตัวหาร งั้นฟอร์มของการหาร ฟอร์มของการหารอยู่ในรูปของ ตัวตั้ง จะเขียนเป็นตั้งตัวอีกละตัวตั้ง ส่วนตัวหาร เท่ากับผลหาร บวกเศษ หารตัวหาร ตกลงฟอร์มการหารกันก่อน โอเคนะครับ ทีนี้ในชั้นนี้ตัวตั้งเนี่ยจะเป็นพหุนาม เป็นพหุนามนะไม่ใช่สมการพหุนามนะ ถ้าเป็นสมการพหุนามก็คือว่าไอ้ตรงส่วนนี้เรียกว่าพหุนาม เนี่ยตรงส่วนนี้ครับเรียกว่าพหุนาม ถ้าเอาพหุนามใส่เครื่องหมายเท่ากับไปแล้วเท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นสมการพหุนามถ้าตรงนี้เครื่องหมายมีเครื่องหมายอสมการก็อสมการพหุนามแต่พหุนามคือส่วนนี้โอเคนะครับเอา ในเคสนี้เนี่ยเราจะดูในส่วนของตัวตั้งเป็นพหุนาม พหุนาม สมมุติว่าพหุนามนี้ชื่อ px px ยกตัวอย่างเช่น ครูก้องมีพหุนามคือ 2x กำลัง4ลบ 3x กำลัง2ลบ 9x บวก1นี่คือพหุนามครูก้องให้พหุนามนี้คือพหุนาม px โอเคไหม โอเคนะถ้าครูก้องอยากหาค่าพหุนาม px ตอนที่ x เป็น1ครับหายังไงครับ ก็เอา1ไปแทนทุกๆที่ที่เป็น x ก็คือ2คูณ1กำลัง4ลบ3คูณ1กำลัง2ลบ9คูณ1บวก1นี่คือหา p 1ทันนะครับ หาเป็นไหม เป็นใช่ไหมถ้าจะหา p 2ล่ะครับ หาค่าของพหุนาม px ตอนที่ x เป็น2ก็เอา2ไปแทนที่ทุกๆที่ที่เป็น x ก็2คูณ2กำลัง4ลบ3คูณ2กำลัง2ลบ9คูณ2บวก1ตรงนี้หาเป็นนะครับเอาละ ย้อนกลับมา ถ้าตัวตั้งของเราเป็นพหุนาม px ตัวหารอยู่ในรูปของตัวประกอบ x ลบ c x ลบ c ย้ำลบ c ย้ำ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 และย้ำลบ x ลบ c ทันนะครับ c คือค่าคงตัวตัวหนึ่งอะครับ ทันนะ ผลหารยังไม่สนใจเป็นอะไรช่างมันฉันยังไม่สนใจอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ฉันจะสนใจเศษครับ ตัวหารนี่คืออะไรครับ ตัวหารนี่ก็ยังเป็นอะไรครับ x ลบ c ใช่ไหม เพราะตัวหารคือ x ลบ c เศษครับ เศษจากการที่ตัวตั้งเป็นพหุนาม px ถูกหารด้วยตัวหาร x ลบ c เศษที่ออกมา จะเท่ากับ pc ครับ นี่คือทฤษฎีเศษเหลือแค่นี้เอง ตอนนี้เรายังไม่สนใจผลหารนะครับว่าหารออกมาเท่าไหร่นะครับผลหารหาได้2ทางใหญ่ๆครับ1ผลหารหาจากการตั้งหารธรรมดา การตั้งหารหรือไม่หาผลหารจากหารสังเคราะห์ เดี๋ยวค่อยไปหาผลหารกันตอนนี้ยังไม่สนใจผลหารตอนนี้สนใจเศษ เศษที่เกิดจากการหารพหุนาม px ด้วย x ลบ c คือ pc ตรงนี้เป็นการคุยเชิงภาษาสัญลักษณ์มาดูภาษาที่เป็นตัวเลขตัวเลขกัน ยกตัวอย่างเช่น ครูก้อง มี 3x กำลัง2ลบ 5x บวก1ครูก้องเอาพหุนามตัวนี้ครูก้องให้ชื่อตัวนี้ชื่อว่า px นะ ครูก้องให้ตัวตั้งนี้เป็น px นะ เอาพหุนาม px นี้หารด้วย x ลบ2อยากรู้ว่าเศษเท่ากับเท่าไหร่ครับ เศษเท่ากับเท่าไหร่ครับ ถ้าเขียนให้ฟอร์มเต็มๆมันถูกหารแล้วมันจะเป็นอะไรครับ มันจะได้เป็นผลหารตอนนี้ยังไม่สนใจผลหาร บวกกับอะไรครับเศษถูกไหมครับส่วน x ลบ2เศษคืออะไรครับ เศษจากการหารที่ถามเมื่อกี้เศษคือ pc ถูกไหมครับแล้ว c ที่นี้คืออะไรครับเทียบ x ลบ c นะน้องไม่ใช่ x บวก c นะงั้น c เท่ากับเท่าไหร่ครับ c เท่ากับ2งั้นเศษจากการหารนี้ก็คือ pc 2ย้อนกลับมาครับไม่มีที่เขียน p 2เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เอา2ไปแทนทุกๆที่ที่เป็น x ใน p x ตรงนี้ทันไหมครับ เสือทันไหม นัดทันไหม p 2เท่ากับเท่าไหร่ครับก็3คูณ2กำลัง2ลบ5คูณ2บวก1เท่ากับครับ ตรงนี้เป็น4เป็น12ลบ10บวก1งั้นเศษ p 2ของเราคืออะไรนะครับ3เพราะฉะนั้นตอบครับเศษจากการหารคือ3ตอบ นี่คือ สิ่งที่ได้จากทฤษฎีเศษเหลือ คอนเซ็ปต์มันยากไหมครับ ไม่ยากเลย งงตรงไหนไหมนัด แล้วเสืองงตรงไหนไหมครับ โอเคครับ เลคเชอร์ครับถ้าจะเลคเชอร์มาดูต่อครับ แล้วเมื่อไหร่ถึงเรียกการหารนั้นๆว่าการหารลงตัวครับ ตัวตั้ง ถูกหารด้วยตัวหาร เมื่อไหร่ถึงเรียกว่าหารลงตัวครับ หารลงตัวเมื่ออะไรครับเมื่อ เศษเท่ากับ0ถูกไหมครับ ตรงนี้โอเคนะ ถ้าสมมุติว่าตัวตั้งคือ พหุนาม px ตัวหารคือ x ลบ c เศษของเราคืออะไรครับ pc ตรงนี้จำได้นะ งั้นในกรณีที่พหุนาม ถูกหารด้วยตัวประกอบ x ลบ c แล้วการหารนั้นหารลงตัวการหารลงตัวนั้นเมื่อไหร่ครับเมื่อ pc เป็น0ก็คือเศษเป็น0นั่นเองไม่ต้องจำรู้แต่ว่าเศษคือ pc ทันนะครับ กูก้องถามครับ กูก้องถาม 3x กำลัง2ลบ 5x บวก1หารด้วย x ลบ2ลงตัวไหมครับ ลงตัวไหม หารลงตัวไหมเอ่ย ดูยังไงเอ่ย ถ้าดูตามหลักก่อนก็คือเช็คอะไรครับเช็ค PC นะครับตัวไหนคือ PX ครับ ตัวนี้คือ PX อันนี้ทำตามหลักก่อนนะยังไม่ลักไก่นะครับ แล้ว C คืออะไรครับ C คือ2ฐานนะครับ C คือ2เพราะอยู่ในรูป x ลบ c งั้นเช็คอะไรครับเช็ค PC PC เท่ากับเท่าไหร่ครับ P 2ซึ่งเท่ากับอะไรครับ3คูณ2กำลัง2ลบ5คูณ2บวก1เท่ากับ0ไหมครับ ตรงนี้เป็น c ออกมาเป็น12 12ลบ10บวก1เท่ากับ0ไหมไม่เท่ากับ0งั้นหารลงตัวไหมครับหารไม่ลงตัว ถ้าจะลักไก่ดูยังไงครับ การที่จะหารลงตัวได้ถ้าลักไก่นะครับดูอย่างรวดเร็วครับมี2เหตุมี2กรณี ไล่เช็คไปทีละกรณี กรณีแรกครับถ้าจะหารลงตัวนั้นดูครับ c นี้ต้องเป็นตัวประกอบของนี้ครับ พูดง่ายๆ c ต้องหารค่าคงตัวลง c ต้องหารค่าคงตัวของพหุนามลงตัว เขียนอะไรดีวะเนี่ย ไปเขียนอีกหน้านะวิธีลักไก่ ถ้าเราไม่เช็ค PC อย่างนี้นะครับจริงๆมันมีวิธีที่ไม่ต้องลักไก่และไม่ต้องเช็คอย่างนี้อีกอย่างนึงคือหารสังเคราะห์เดี๋ยวสอนหารสังเคราะห์เลยนะครับแต่ว่าให้ลักไก่ก่อน 3x กำลัง2ลบ 5x บวก1ส่วน x ลบ2ถ้าหารลงตัว2เนี่ย กับอะไรครับกับค่าคงตัวของพหุนาม2ต้องเป็น ตัวที่หาร2ต้องหาร2ต้องเป็นตัวที่หาร1ลงตัว นี่คือกรณีที่1กรณีที่1ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือ c ต้องสามารถหารค่าคงตัวในพหุนามลงตัวถึงจะมีโอกาส ที่ x ลบ c นั้นหารพหุนามลงตัวในที่นี้2หาร1ลงตัวไหมครับ ไม่ลงตัว ฐานนะครับ ถ้าหารไม่ลงตัวให้มาเช็คกรณีที่2ครับ ให้มาเช็คกรณีที่2กรณีที่2ต้องตั้งอะไรไว้ก่อนตั้งค่าคงตัว ของ ค่าคงตัวของ px หารด้วยสัมประสิทธิ์สูงสุด ของ px ในที่นี้คืออะไรครับ ในที่นี้คือ1ส่วน3ถูกไหม ค่าคงตัวของ px คือ บวก1ฐานนะครับส่วนสัมประสิทธิ์สูงสุดของ px คืออะไรครับ3สัมประสิทธิ์สูงสุดของ px ก็คือไปดูตัวที่ตัวแปรที่ยกกำลังสูงสุดสัมประสิทธิ์ของมันคือ3ตั้งเป็นสัดส่วนนี้ก่อนสัดส่วนนี้คือ1ส่วน3กรณีที่2นั้น ไอ c นี้ต้อง หาร ไอนี่ลงตัวเช่นเดียวกันครับ ถ้าทั้งสองกรณีไม่ใช่แสดงว่า x ลบ c หารไม่ลงตัว งงไหม นัดงงไหมเอาใหม่อีกรอบหนึ่งสินะครับ1การเช็คว่ามีโอกาสหารลงตัวไหมนั้นเช็คยังไงครับ1 x ลบ c ตรง c ตรงที่ x ลบ c นั้นต้องหาร ค่าคงตัวของพหุนามลงตัวถ้าไม่ลงตัวมาเช็คกรณีที่2ครับ ถ้าค่าคงตัวของพหุนามถูกหารด้วยสัมประสิทธิ์สูงสุดของพหุนามตั้งไว้ก่อนคือ1ส่วน3ถ้า IC ถ้า c ของเราใน x ลบ c นั้นหารไอค่าคงตัวของพหุนามหารสัมประสิทธิ์สูงสุดของพหุนามนั้นไม่ลงตัว แสดงว่าอะไรครับ หารนั้นหารไม่ลงตัว ทันนะ นิดเดียวแป๊บเดียวน้องเงยหน้าอันรอนิดนึงแต่ถ้าเช็คทั้งสองกรณีแล้วมันลงตัวหมด นั่นคือเฮ้ย c ของเราไปหารในนี้ก็ลงตัว หรือไม่ c ของเราก็หารไอ้นี่หารไอ้นี่ลงตัว ยังตอบไม่ได้นะครับว่าหารลงตัวต้องไปตั้งหารสังเคราะห์หรือใช้ทฤษฎีเศษเหลือ ถ้ามันหารลงตัวทั้งสองกรณีตอบไม่ได้นะครับว่าหารลงตัวหรือไม่ลงตัวตอนนี้เราเช็คได้เฉพาะที่หารไม่ลงตัวเท่านั้นถ้าอยากรู้ว่าหารลงตัวไหมต้องทำไงครับ ตั้งทฤษฎีเศษเหลือหรือหารสังเคราะห์ อันนี้เช็คได้เฉพาะหารไม่ลงตัวนะครับถ้าอยากรู้ว่าลงตัวไหมต้องเช็คจากทฤษฎีเศษเหลือตรงนี้ย้ำนะครับย้ำนะเพราะฉะนั้นการลักไก่ในที่นี้คือเช็คได้แค่ว่าหารไม่ลงตัวหรือเปล่า นะครับ ถ้ามันหารไม่ลงตัวแสดงว่าไม่เป็นไปตาม2เคสนี้แต่ถ้าเป็นไปตาม2เคสนี้แสดงว่าต้องไปเช็คอีกทีหนึ่ง งั้นเราจะมานั่งลักไก่ให้เสียเวลาทำไมวิธีการที่ง่ายที่สุดคือ ใช้ทฤษฎีเศษเหลือทฤษฎีใช้หารสังเคราะห์ มาเช็คการหารสังเคราะห์ครับ ตรงนี้เราใช้ทฤษฎีเศษเหลือใช่ไหมครับเอาละถ้าหารลงตัวเศษคือ PC ต้องเท่ากับ0ถ้า PC ไม่เท่ากับ0นั่นคือหารไม่ลงตัวทีนี้มาดูการหารสังเคราะห์ ถ้าไม่ไหวบอกนะครับจะได้ไปช้าๆลงเมื่อกี้พหุนามคืออะไรนะ 3x กำลัง2ลบ 5x บวก1ส่วน x ลบ2วิธีที่นิยมที่สุดคือหารสังเคราะห์ นะครับหารสังเคราะห์ หารสังเคราะห์ทำไงครับ 1. นำสัมประสิทธิ์ของพหุนามมาวางเรียงลำดับจากสูงไป ต่ำ ตัวไหนไม่มีให้เป็น0ในที่นี้ 3x กำลัง2กำลังสูงสุดคือ2งั้นสัมประสิทธิ์วางคือ3กำลังต่ำลงมาคือกำลัง1สัมประสิทธิ์คืออะไรครับลบ5วางลบ5ต่อ ตัวต่อมาจาก x กำลัง1ลดลงมาก็เป็นค่าคงตัวคือ1วางอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้วางยังไง y แดงเลยเว้ย ถ้าเป็น 4x กำลัง5ลบ 3x กำลัง4บวก 5x กำลัง2ลบ 9x บวก1วางสัมประสิทธิ์ยังไงครับ4ถูกไหมครับลบ3 x กำลัง3มีไหม งั้นต้องวาง0ก่อน แล้ว x กำลัง2คือ5 x กำลัง1คือลบ9ค่าคงตัวคือ1วางสัมประสิทธิ์อย่างนี้ โอเคนะครับ ต่อไปครับ ตั้งครับ เอาละ ที่โรงเรียนไม่แน่ใจว่าเขาตั้งตรงนี้หรือตั้งตรงนี้ นะครับแต่โดยส่วนตัวครูก้องแล้วครูก้องชอบตั้งตรงไหนรู้ไหมครับครูก้องชอบตั้งตรงนี้ นะครับ แล้วแต่นะครับเดี๋ยวไปปรับเอาให้เหมือนที่โรงเรียนทำไมครูก้องวางตรงนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราวางอะไรสักอย่างตรงนี้เดี๋ยวมันต้องเอากระทำกับตัวที่อยู่ในบรรทัดนี้ด้วยมันทำให้ครูก้องมองแล้วมันง่ายนะครับ แต่ถ้าโรงเรียนวางตัวใดตัวหนึ่งตรงนี้เรียกว่า C วาง C ตรงนี้เนี่ย C แล้วแต่นะครับวาง C ตรงนี้ก็ได้วาง C ตรงนี้ก็ได้วาง C ตรงนี้ก็ได้ครูก้องเอาตามที่ครูก้องถนัดก่อนนะครับ งั้นครูก้องขอวาง C ข้างล่างนะ วาง C ข้างล่างตรงนี้ C ในที่นี้คืออะไรครับ2ทันไหมครับเอา2มาวาง C นะ C นะครับ ตรงนี้ต้องอยู่ในรูป x ลบ c งั้น c เป็น2เอา c วางนี้ ขั้นต่อไปคือการดำเนินการละตอนนี้ วางแผนผังก่อน1วางสัมประสิทธิ์2เอา c มาวางการหารสังเคราะห์ดำเนินการอย่างนี้ครับดึงตัวแรกลงมาก่อนเป็น3แล้วเอา2ไปคูณ ได้เท่าไหร่ขึ้นไปตั้งเป็นเท่าไหร่ครับ6แล้วบวก ลบ5บวก6เป็นอะไรครับ1แล้วเอา2ไปคูณได้เท่าไหร่ขึ้นไปตั้ง เท่าไหร่ครับ2บวกครับเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เอ่ย3เฮ้ยทำไมออกมาไม่เท่ากันวะ เฮ้ย เท่ากันตรงนี้ไม่ได้หาออกมา3เหมือนกันโอเคนะครับ ไอ้ที่ออกมาตัวสุดท้ายตรงนี้คืออะไรเอ่ยคือเศษ นี่คือเศษ สิ่งสำคัญที่มันมีประโยชน์มากกว่าเศษอีกหนึ่งจากการหารสังเคราะห์คือสัมประสิทธิ์ของผลหารพูดง่ายๆคือผลหาร การใช้หารสังเคราะห์นั้นจะได้ผลหารโดยปริยายผลหารอยู่นี้ นี่คือผลหาร นี่คือเศษ ผลหารคืออะไรครับ เวลาเราหารปุ๊บ ตรงนี้ ถ้าเราเขียนด้วยดินสอตรงนี้คือ x กำลัง3ตรงนี้คือ x กำลัง เฮ้ยตรงนี้คือ x กำลัง2ใช่ไหมครับ กำลัง2ตรงนี้คือ x กำลัง1แล้วตรงนี้คือค่าคงตัวเมื่อหารเสร็จตรงนี้กำลังของตัวแปรจะลดลง1ตรงนี้คือ x กำลัง1แล้วตรงนี้คือค่าคงตัวงั้นผลหารคือ 3x บวก1การหารสังเคราะห์นั้นทำให้ได้ทั้งเศษและผลหารมาพร้อมกันแต่การใช้ทฤษฎีเศษเหลือได้แต่อะไรครับได้แต่เศษ งั้นจากตรงนี้ถ้าที่ใช้ทฤษฎีเศษเหลือโทษทีถ้าการหารพหุนามตรงนี้ โดยใช้หารสังเคราะห์แล้วนำผลจากหารสังเคราะห์มาเขียนอยู่ในรูปของการหารเราจะเขียนได้ว่า 3x กำลัง2ลบ 5x บวก1ส่วน x ลบ2เท่ากับผลหารคืออะไรครับ 3x บวก1แล้วก็ตรงนี้คือผลหารนะแล้วบวกกับอะไรครับเศษเศษคือ ตัวหารคือ x ลบ2งั้นหารสังเคราะห์เอามาเช็คเศษก็ได้มันเร็วดี เหตุผลเร็วดีตรงไหนครับสังเกตไหมครับการหารสังเคราะห์มีต้องยกกำลังอะไรไหม ลงมาคูณแล้วขึ้นไปบวกลงมาคูณแล้วก็ขึ้นไปบวกมีแต่บวกกับคูณเท่านั้นเองแต่ถ้าใช้ทฤษฎีเศษเหลือ ตอนหา PC มันต้องอะไรครับมียกกำลังตาม พหุนาม งั้นการยกกำลังกับการคูณบวกอันไหนง่ายกว่าคูณบวกเพราะฉะนั้นเขาให้เราเรียนทฤษฎีเศษเหลือก็จริงนะครับแต่พออนาคตเมื่อเดินไปส่วนใหญ่นิยมใช้หารสังเคราะห์เพราะมันหาเศษได้เร็วกว่าแถมยังได้ผลหารตามมาด้วย ทันไหมครับ ทันนะ โอเคนะเอาละ ตรงนี้โอเคไหม เอาหารสังเคราะห์อีกสักหน่อยได้ไหมฝึกนิดนึง เอาละ เอาไอ้ตัวนี้ หารด้วย x บวก2ดูครับว่าได้เศษเท่าไหร่ได้ผลหารเท่าไหร่ครับ1ตั้งสัมประสิทธิ์ใช่ไหม4ลบ3ไม่มี x กำลัง3ก็เป็น0 5ลบ9 1แล้วก็เป็นอะไรครับ เป็น c c คืออะไรครับ c คือลบ2นะ c คือลบ2นะครับอย่าลืมเช็ค x ลบ c นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ c ลบ2นะครับ อ้าวเริ่มลุยกันเลยครับ ดึง4ลงมา ลบ2 4เป็นลบ8แล้วบวกกันเป็นลบ11ลบ2คูณลบ11ได้เช่นครับลบ2คูณลบ11ได้22บวกได้เท่าไหร่ครับ ขอบคุณค่ะ บวก22ได้22ใช่ไหม ลบ22คูณกับลบ2ครับได้เป็นอะไรครับ ลบ44บวกกันได้ลบเท่าไหร่ครับ39โอเคนะลบ2คูณลบ39ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้บวก78ลบ9บวกกับ78ได้เท่าไหร่ครับ ได้69คูณลบ2ได้อะไรครับ หึมเลยครับลบ138เอามาบวกกันได้อะไรครับลบ137งั้นเศษคืออะไรครับตรงกันไหม ตรงกับของเสือไหมตรงของนัดไหมงั้นตรงนี้คือเศษ ผลลัพธ์คืออะไรครับผลหารคืออะไรเอ่ย ผลหารคือ 4x กำลัง4ลบ 11x กำลัง3บวก 22x กำลัง2ลบ 39x บวก69นี่คือผล หาร โอเคไหมเอาเลคเชอร์ครับ